ก็สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลานะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็หลังจากตอนเช้านะครับ ไปเที่ยวทะเลมานะครับ ไปแห้วมานะครับ ทะเลก็ขากลับก็แวะเข้ามาเที่ยว หมายเป็นบ่อ กุ้งเก่านะครับ บ่อร้างนะครับ ก็ ญาติพี่น้องครับ เป็นบ่อของญาติพี่น้องเขา บอกว่าปล่อยกะพงไป เยอะครับ แต่ว่า ปีก่อนก็น้ำ drop นะครับ น้ำ drop ก็คือว่าออกซิเจนในน้ำมันต่ำนะครับ ปลาก็ตายไปเยอะนะครับ แต่เขาบอกว่าก็น่าจะพอมีเหลืออยู่บ้างครับ เดี๋ยวลองมาตีดูครับว่า วันนี้จะมีตัว เหลืออยู่สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปลุยครับ ปลาบ่อนี้เขาปล่อยให้หากินเองนะครับ ไม่ได้ขุนอาหารอะไรนะครับ โดนครับ เก๋าอีกแล้วมั้ง เก๋าอีกแล้วมั้ง โดนนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย น่าจะเป็นปลาเก๋านะครับ เก๋าไซส์ใหญ่เลย ปลาเก๋ามันก็เข้ามาเองนะครับ เมื่อก่อนบ่อข้างๆตรงนี้เขาเลี้ยงปลาเก๋านะครับแล้วมันมีท่อที่เชื่อมถึงกันนะครับมันก็หลุดเข้ามาครับตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับ แล้วมันก็หากินเองนะครับเพราะว่า บ่อนี้ถ้าน้ำมันเต็มนะครับมันจะไหลเข้าท่อได้นะครับก็จะมีพวกลูกปงลูกปลานะครับไหลเข้ามานะครับ นี่ก็ไซส์ สองกิโลสามกิโลได้นะครับ สามกิโลได้มั้งตัวนี้ โหใหญ่เลย โห มันเริ่มเลยนะครับ สามกว่านะครับตัวนี้ คันที่มาใช้วันนี้ก็ คันเรียวโกะตัว Prototype นะครับแปดฟุตหก เจอเก๋าใส่นี้เข้าไปนะครับ โดนครับโดนแล้ว โอ้ยนี่ไงโดนแล้ว โอ้ สักหลักนะฮะ โอ้โหไซส์ โอเคครับสำหรับเช้านี้ก็คงพอเท่านี้นะครับ อากาศค่อนข้างร้อนมากแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้วอร์มแขนนะครับ วอร์มคันนะครับ เดี๋ยวปลาสองตัวนี้เจ้าของบ่อเขาก็เอาไปขายนะครับ สำหรับนะครับเพื่อนๆที่ชอบกิจกรรมการตกปลาของผมนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ช่องผมมาด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว ช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นถ้ามีเวลาเดี๋ยวก็ ไปลุยกับหมายธรรมชาติกันครับ กับอุปกรณ์ชุดนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ เช้านี้ก็คงพอแค่นี้ครับ ก็สวัสดีนะครับ ยามเย็นเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ช่วงเย็นนี้ก็มาเข้าหมายนะครับ ที่ ปากน้ำแหลมสิงห์จันทบุรีนะครับ อีกสักพักน้ำก็จะเริ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ สี่โมงกว่าๆนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าช่วงเย็นนี้ผมจะมีผลงานบ้างหรือเปล่านะครับ ไปติดตามรับชมกันนะครับ
เดี๋ยวก่อนไปลุยกันนะครับ ก็มารีวิวชุดอุปกรณ์สักหน่อยนะครับ ก็สำหรับชุดอุปกรณ์นะครับ ที่ผมเอามาใช้วันนี้ก็เป็นคันนะครับ
ในแบรนด์นะครับ
เรียวโกะนะครับ จากบริษัท ที อาร์ วาย นะครับ คันนี้เป็นคันความยาวนะครับ แปดฟุตหกนะครับ เวทก็อยู่ประมาณ สิบถึงสามสิบห้า นะครับ จากที่ลองจับดูนะครับ ก็ ประกอบกับรอกนะครับ เบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ คันก็เป็นคันสองท่อนนะครับ ต่อกลางนะครับ ก็จากที่ผมได้ลองตีดูนะครับ ก็เหยื่อที่ ตีสนุกก็คือ น่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน สามสิบห้า กรัมแหละครับ ก็ ถือว่าตีทำระยะได้ดีเลยนะครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นคันที่น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบาเลยนะครับ ไม่น่าถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ก็สำหรับงานชายฝั่งแบบนี้ก็ถือกันยาวๆครับ คันนี้กำลังผลิตอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะมีวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับ ในราคาอยู่ ไม่น่าถึง ห้าพัน นะครับ คันนี้ถือว่าเซ้นใช้ได้เลยนะครับ เด้งดีนะครับ แล้วก็ ความยาวด้ามนะครับ ถือว่าไม่ยาวมากนะครับ เหมาะกับการเคาะพวกปลั๊กพวก pencil อย่างนี้นะครับ สบายนะครับ แต่มีจุดหนึ่งนะครับ ที่ว่าไม่ค่อยจะถูกใจผมเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆนักตกปลาอาจจะถูกใจก็ได้นะครับ ก็คือตัว ด้ามโฟม ด้ามโฟมนะครับ อันนี้นะครับ ก็สำหรับผมผมว่ามันเล็กไปนะครับ เวลาจะจับสองมือแล้วก็ แล้วก็ตีนะครับ มันค่อนข้างไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆท่านอื่นอาจจะ ถูกใจก็ได้ครับ แต่สำหรับผมก็อยากจะให้มันยาวกว่านี้อีก สักนิดนึงนะครับ ก็น่าจะดีนะครับ เวลาเราจับตีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่จะหาคันชายฝั่งนะครับ ตั้งแต่ความยาว แปด ฟุตขึ้นไปนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นคันค่อนข้างที่จะ ดีน้ำหนักเบาเลยนะครับ แล้วก็เซนส์ถือว่าโอเคเลยครับ
โอ้ยหลุด เฮ้ย โดนแล้ว โดนแล้วเวรแล้ว ถึงน้ำเลยครับ โดนแล้วเวแล้ว หินทั้งนั้นเลยครับ โอเค ออกฝั่งนี้เหรอ โอเคครับเรียบร้อย ไซส์กิโลกว่าๆกับสองกิโล